สวัสดีครับ ทุกเช้าวันจันทร์เรากลับมาพบกันกับดวงประจำสัปดาห์ วันไหนดวงปังวันไหนต้องระวังต้องมาฟังกันนะครับ กดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือน กริ๊งกริ๊งและกดติดตาม ส่งต่อพลังบวกดีๆให้กับคนที่เรารัก และเป็นกำลังใจให้กันและกันนะครับ สัปดาห์นี้ สามถึงเก้า มิถุนายน สัปดาห์นี้คุณที่เกิดวันจันทร์ได้อิทธิพลของไพ่หนุมานถวายคันศรแปดคฑาไพ่เดอะสตาร์เสนาวานรและไพ่ราชาดาบพระศิวะ เฮงยืนหนึ่งประจำสัปดาห์นี้คือคุณที่เกิดวันจันทร์ครับ ยืนหนึ่งคู่กันกับคุณที่เกิดวันอังคารเลย สัปดาห์นี้มีสองวันนะครับ การงานโดดเด่นเป็นพิเศษ สามถึงเจ็ด มิถุนามีผู้ใหญ่ส่งเสริม และยังมีโชคดีจากบริวารให้การสนับสนุนด้วยครับวันที่ เจ็ดถึงเก้า มิถุนาคุณที่เกิดวันจันทร์มีลาภลอยฟลุกๆ เอกสารสัญญาตกลงกันได้เรียบร้อยดี สัปดาห์นี้งานราชการทหารตำรวจและธุรกิจส่งออก งานด้านขนส่งโลจิสติก โดดเด่นเป็นพิเศษ ความรักต้องระมัดระวัง อารมณ์ขึ้นลงของตัวเราเองและคนรอบข้าง รวมไปถึงการเดินทางหรือห่างเหินจากคนรัก วันที่เจ็ดวันที่แปดมีเกณฑ์ได้รับข่าวดีจากคนรักและเพศตรงข้าม การขยายครอบครัว การมีบุตร การซื้อบ้าน จะขอแต่งงาน เดินหน้าลุยคุยกับแฟนได้เลยครับ สวดโอมนมัสสุวายะ โอมนมัสสุวายะ โอมนมัสสุวายะ อธิษฐานจิตขอบารมีองค์พระศิวะเทพ พระผู้สูงสุด พระผู้ปกปักรักษา และอธิษฐานจิตอย่างละเอียด แล้วสวดโอมสารติสามครั้งสิ่งที่คิดไว้มีเกณฑ์สำเร็จได้ตามบุญวาสนานะครับ ไพ่เดอะสตาร์เสนาวานร ผู้ชายขาวเจ้าเนื้ออายุน้อยกว่า ผู้หญิงผิวสองสีรูปร่างสันทัดอายุมากกว่า นำโชคที่ดีมาให้ ระมัดระวังสุขภาพสายตากล้ามเนื้อกระดูกข้างขวา ทิศเหนือทิศตะวันออกทิศตะวันออกเฉียงเหนือเป็นทิศมงคล เจ็ด แปด เก้า หนึ่ง เป็นชุดเลขมงคลเป็นเลขมังกรและหมายถึงการประสบความสำเร็จมีชื่อเสียง ทำบุญไถ่ชีวิตโคกระบือ ไถ่ชีวิตสัตว์ เป็นทานบารมีอย่างยิ่ง สวดอิระชาคตะระสาทั้งหมด สิบห้า จบ และสวดรัตนปริต เป็นการยกระดับจิต เพิ่มพลังใจให้พลังชีวิต คุณที่เกิดวันอังคารสัปดาห์นี้ได้อิทธิพลของไพ่หนึ่งถ้วยนางสีดาดำเนินไพรไพ่พระลักษมี ราชินีเหรียญ ไพ่เดอะซัน เฮงยืนหนึ่งประจำสัปดาห์นี้คู่กับวันจันทร์คือคุณที่เกิดวันอังคารครับ โดดเด่นสุดๆในเรื่องความรัก ยืนหนึ่งสุดๆในเรื่องธุรกิจการขายการค้ารวมไปถึงธุรกิจครอบครัวครับ และโดดเด่นแบบทรงพลังสำหรับงานราชการนักแสดง ยูทูบเบอร์ โปรแกรมเมอร์ ธุรกิจออนไลน์ งานด้านการขายการตลาด รับทรัพย์จัดเต็มครับ สามถึงห้า มิถุนามีโชคดีจากการทำงาน มีข่าวดีในเรื่องการลงทุน เจ็ดถึงเก้า มิถุนา มีช่องทางธุรกิจใหม่ๆ ผู้หญิงขาวเจ้าเนื้ออายุน้อยกว่า ผู้ชายผิวสองสี รูปร่างสันทัดอายุมากกว่า นำโชคที่ดีมาให้ คุณที่เกิดวันอังคารสัปดาห์นี้ขอพรองค์พระลักษมี สวดโอมมหาลักษมี วิษณุปริเยนมัต ขอบารมีองค์พระแม่ลักษมี ชายาแห่งองค์พระวิษณุบรมนาถ ได้โปรดปกปักรักษา คุ้มครองชะตาของข้าพเจ้า อธิษฐานจิตอย่างละเอียด และกล่าวว่าโอมสารติสามครั้งนะครับ วันที่วันที่สามถึงห้ามิถุนาคนโสดมีเกณฑ์พบเจอความรัก เจ็ดถึงเก้า มิถุนามีข่าวดีจากครอบครัว ธุรกิจครอบครัว มีโชคลาภจากการเดินทาง ช่วงปลายสัปดาห์มีเรื่องให้ตัดสินใจในงานประจำ เดินหน้าลุยคุยกับนายได้เลย มีเกณฑ์สำเร็จดี ระมัดระวังสุขภาพเส้นเลือดหัวใจความดัน ทิศตะวันตก ทิศตะวันตกเฉียงเหนือ ทิศตะวันตกเฉียงใต้เป็นทิศมงคล หนึ่ง เก้า หก แปด เป็นชุดเลขมงคล หมายถึงประสบความสำเร็จ ความราบรื่น คนรักนำมาซึ่งโชคลาภและความสุข ทำบุญบริจาคสิ่งของเครื่องใช้ที่จำเป็นให้กับผู้ยากไร้ ผู้ด้อยโอกาส เป็นทานบารมีอย่างยิ่ง สวดเมตตาปริตเป็นการยกระดับจิต เพิ่มพลังใจให้พลังชีวิต คุณที่เกิดวันพุธกลางวันได้อิทธิพลของไพ่สุครีบถอนต้นลังห้าดาบไพ่พิเภกไพ่ภาพลวงตาเจ็ดดาบเฮงยืนหนึ่งด้านการขายการตลาดการติดต่อสื่อสารธุรกิจออนไลน์โดดเด่นเป็นพิเศษครับ สามถึงเจ็ด มิถุนาระวังของหายระวังรักลวงตา ต้องศึกษาดูใจก่อน แต่การขายธุรกิจการตลาดติดต่อสื่อสารมีเกณฑ์ขยับขยายรับทรัพย์จัดเต็มครับ เจ็ดถึงเก้า มิถุนายังมีข่าวดีจากทางไกลรวมไปถึงมีช่องทางธุรกิจใหม่ๆเกิดขึ้นด้วยช่วงนี้ดวงชะตาฟ้าเปิดในเรื่องของความรักใครที่โสดมีโอกาสพบเจอคนถูกใจ ทิศใต้ทิศตะวันตกทิศตะวันออกเป็นทิศมงคล สี่ ห้า เจ็ด แปด เป็นชุดเลขมงคลหมายถึงการเดินทางที่ปลอดภัยและมีความสุขครับ ทำบุญบ้านพักคนชราทำบุญกับผู้สูงอายุเป็นทานบารมีอย่างยิ่ง สวดปิสัมละโลปุสัตพุทธทั้งหมด สิบเจ็ด จบและสวดขันธปริตเป็นการยกระดับจิตเพิ่มพลังใจให้พลังชีวิต คุณที่เกิดวันพุธกลางคืนได้อิทธิพลของไพ่พาลีชิงนางมณโฑสามดาบท้านนทกเก้าคฑาและไพ่หนุมานครองเมืองสี่คฑาเฮงยืนหนึ่งเรื่องงานประจำ ก้าวหน้าโดดเด่นมีผู้ใหญ่สนับสนุนส่งเสริมงานราชการทหารตำรวจมีโอกาสเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง สามถึงห้า มิถุนามีช่องทางการงานใหม่ๆ เดินหน้าลุยคุยกับนายได้เลยนะครับ เจ็ดถึงเก้า มิถุนาการลงทุนประสบความสำเร็จมีช่องทาง ธุรกิจครอบครัว มีผู้ใหญ่สนับสนุน ความรักเรื่องของหัวใจต้องระมัดระวังรักสามเศร้า ใครที่โสดรักคนมีเจ้าของต้องระมัดระวังตรวจสอบด้วยนะครับ ทิศตะวันออกทิศตะวันตกทิศตะวันตกเฉียงเหนือเป็นทิศมงคล สัปดาห์นี้ผู้ชายขาวเจ้าเนื้ออายุน้อยกว่าผู้หญิงผิวสองสีสันทัดอายุมากกว่านำโชคที่ดีมาให้ ระมัดระวังสุขภาพทางเดินอาหารเป็นพิเศษ ทำบุญทุนการศึกษาอุปกรณ์การศึกษาเป็นทานบารมีอย่างยิ่งสวดคะพุทธปันทูธรรมวคะทั้งหมดสิบสองจบและสวดโมรปริตเป็นการยกระดับจิตเพิ่มพลังใจให้พลังชีวิต คุณที่เกิดวันพฤหัสบดีได้อิทธิพลของไพ่ทศกัณฐ์เจรจาพาลีสิบคฑาไพ่ทศกัณฐ์และไพ่ฝ่าพงไทยเก้าถ้วย เฮงยืนหนึ่งธุรกิจส่งออกงานด้านการเกษตรซื้อขายที่ดินพัฒนาที่ดินโดดเด่นครับ สัปดาห์นี้ สามถึงเจ็ด มิถุนารับทรัพย์จากงานด้านการเกษตรธุรกิจส่งออกงานด้านที่ดินและยังโดดเด่นในเรื่องการเงินจากธุรกิจออนไลน์ ธุรกิจการขายการตลาด ธุรกิจเครือข่ายคุณที่เกิดวันพฤหัสดาวมงคล คือดาวบุญเชียง การสอบการแข่งขันงานด้านวิชาการประสบผลสำเร็จระมัดระวังช่วงกลางสัปดาห์ถึงปลายสัปดาห์ เจ็ดถึงเก้า มิถุนาขาดสภาพคล่องมีเรื่องต้องใช้จ่ายเงิน ช่วงนี้บริหารจัดการการเงินให้ดีความรักมีความสุขเป็นกำลังใจให้คนโสดมีโอกาสพบเจอความรัก แต่ต้องระวังรักลวงตาทิศตะวันออกทิศตะวันออกเฉียงเหนือทิศเหนือเป็นทิศมงคล ห้า สาม เก้า หนึ่ง เป็นชุดเลขมงคลการเดินทางนำโชคที่ดีมาให้ทำบุญถวายผ้าไตรทำบุญบริจาคเสื้อผ้าเป็นทานบารมีอย่างยิ่งสวดพระสัมสัมวิสะเทพะทั้งหมดสิบเก้าจบและสวดวัตตกะปริตเป็นการยกระดับจิตเพิ่มพลังใจให้พลังชีวิต คุณที่เกิดวันศุกร์ได้ที่ผลของไพ่พาลีได้ชัยจอมพลังไพ่ขันธกุมารเจ้าชายดาบ ไพ่พิธีสยุมพรคู่รักเฮงยืนหนึ่งเรื่องความรักไม่มีใครเกินคุณที่เกิดวันศุกร์เลยนะครับสัปดาห์นี้ทั้งรักเก่าทั้งรักใหม่ทั้งรักรีเทิร์นต้องตัดสินใจให้ดีระวังรถไฟชนกันนะครับ กลัวที่สุดคือรถไฟรู้จักกันด้วยอันนี้ยิ่งหนักเข้าไปใหญ่เลยไพ่พาลีได้ชัยจอมพลัง สามถึงเจ็ด มิถุนามีข่าวดีในเรื่องงานการสอบแข่งขัน และยังมีช่องทางธุรกิจใหม่ๆช่วงนี้การลงทุนได้รับผลกำไรดีเป็นพิเศษ ไพ่เจ้าชายดาบผู้ชายผิวสองสีเจ้าเนื้ออายุน้อยกว่า ผู้ชายขาวรูปร่างสันทัดอายุมากกว่านำโชคที่ดีมาให้คุณที่เกิดวันศุกร์ครับ สัปดาห์นี้ใครที่โสดมีโอกาสพบเจอความรักที่พัฒนาเป็นคู่ได้ และใครที่กำลังรอคอยความรักรีเทิร์นอยู่มีข่าวดีครับระมัดระวังเอกสารสัญญาผิดพลาดเลื่อนล่าช้ารวมไปถึงเรื่องของการใช้จ่ายเงิน โดยเฉพาะวันที่ สี่ วันที่ ห้า และวันที่ เจ็ด มิถุนาเป็นพิเศษระวังสุขภาพทางเดินอาหารช่องท้องและสายตา ทิศตะวันตกทิศตะวันออกทิศตะวันออกเฉียงใต้เป็นทิศมงคล หก แปด สอง สี่ เป็นชุดเลขมงคล หมายถึงความรักคำพูดเพศตรงข้ามนำมาซึ่งโชคลาภและความสุขทำบุญถวายอาหารพระภิกษุสงฆ์สามเณรใส่บาตร ถวายเพลเป็นทานบารมีอย่างยิ่ง สวด วาโทโนอะมะมะวาทั้งหมด ยี่สิบเอ็ด จบและสวดทัชคปริตเป็นการยกระดับจิตเพิ่มพลังใจ ให้พลังชีวิต คุณที่เกิดวันเสาร์ได้ที่ผลของไพ่พระรามรำพันสี่ถ้วยนางสีดาลุยไฟเจ้าหญิงคฑาไพ่ราชาถ้วยท้าวมาลีวราชเฮงยืนหนึ่งเรื่องอาหารเครื่องดื่มธุรกิจบันเทิงธุรกิจบริการโดดเด่นเป็นพิเศษครับรวมไปถึงนักแสดงยูทูบเบอร์โปรแกรมเมอร์อินฟลูเอนเซอร์ต่างๆช่วงนี้รายได้ดีมีคนรู้จัก สามถึงห้า มิถุนา รับเงินแบบช่ำๆจัดเต็มไปเลย เจ็ดถึงเก้า มิถุนาดวงชะตาฟ้าเปิดทั้งเรื่องความรัก เรื่องการติดต่อเอกสารสัญญาเคลียร์กันได้ตกลงกันได้เรียบร้อยดีครับ ระมัดระวังสุขภาพทางเดินอาหารกล้ามเนื้อกระดูกข้างซ้ายเป็นพิเศษ สัปดาห์นี้คุณที่เกิดวันเสาร์มีโชคจากผู้หญิงผิวสองสีรูปร่างสันทัดอายุน้อยกว่าผู้ชายขาวเจ้าเนื้ออายุมากกว่านำโชคที่ดีมาให้ครับ ทิศใต้ทิศตะวันออกเฉียงใต้ทิศตะวันออกเฉียงเหนือเป็นทิศมงคล สี่ เก้า สาม หก เป็นชุดเลขมงคล หมายถึงความรักที่มีความสุข มีผู้ใหญ่ส่งเสริม คำพูดนำโชคดีและการเงินมาให้ ทำบุญบริจาคค่าน้ำค่าไฟ ชำระหนี้สงฆ์เป็นทานบารมีอย่างยิ่ง สวดโสมานกะริถาโททั้งหมด สิบ จบ และสวดอาตานาติยปริต เป็นการยกระดับจิต เพิ่มพลังใจ ให้พลังชีวิต คุณที่เกิดวันอาทิตย์ได้ที่บนของไพ่พิเภกเลือกข้าง ไพ่ลงทันหนุมาน ห้าเหรียญ ไพ่สามทหารเอก เฮงยืนหนึ่ง เรื่องการสอบ การแข่งขัน การศึกษา งานด้านวิชาการ ครูอาจารย์ งานด้านต่างประเทศ ธุรกิจงานด้านการเกษตร ธุรกิจลดส่งออก นำเข้า สัปดาห์นี้โดดเด่นในเรื่องการงาน และความสามารถของตัวเองเป็นพิเศษ น่าชื่นชมเลยครับ แต่ต้องระวังเรื่องค่าใช้จ่าย สามถึงห้า มิถุนา มีเรื่องรายจ่ายเข้ามามาก ระวังขาดสภาพคล่อง ต้องบริหารจัดการให้ดี ต้องเตรียมแผนสองแผนสามไว้รองรับนะครับ เจ็ดถึงเก้า มิถุนา มีรายรับเข้ามาบ้าง แต่รายจ่ายยังมากอยู่ครับ สัปดาห์นี้คุณที่เกิดวันอาทิตย์ มีคนรักให้การช่วยเหลือส่งเสริมสนับสนุน สัปดาห์นี้คุณที่เกิดวันอาทิตย์ สวดพระคาถา นะมามีมามหาลาภาอิติพุทธัสสะสุวรรณังวา ราชตังวามณีวาทนังวาพีชังวาอัตถังวาปัตถังวา เอหิเอหิอาคัจเฉยะอิติมีมา นะมามิหัง เรียกเงิน เรียกทอง เรียกโชค เรียกลาภ และเรียกสติในการใช้จ่ายเงินด้วยนะครับ วันที่ห้า วันที่หก และวันที่เก้ามิถุนา มีเรื่องเสียเงิน ซ่อมรถ ซ่อมบ้าน ยานพาหนะ ทิศเหนือ ทิศตะวันตก ทิศตะวันออกเป็นทิศมงคล สอง สาม สี่ ห้า เป็นชุดเลขมงคล หมายถึงประสบความสำเร็จก้าวหน้าการเดินทางนำโชคที่ดีมาให้ ทำบุญเด็กกำพร้า เด็กด้อยโอกาส ผู้อ่อนวัยกว่า เป็นทานบารมีอย่างยิ่ง สวดอวิสุนุสสานุติทั้งหมด หก จบ และสวดอังคุลิมารปริต เป็นการยกระดับจิต เพิ่มพลังใจ ให้พลังชีวิต ทุกเช้าวันจันทร์เรากลับมาพบกันกับดวงประจำสัปดาห์ วันไหนดวงปัง วันไหนต้องระวัง ต้องมาฟังกันนะครับ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือน กริ๊งกริ๊ง และกดติดตาม ส่งต่อพลังบวกดีๆ ให้กับคนที่เรารัก และเป็นกำลังใจให้กันและกันนะครับ เชื่อมั่นในไพ่ ในผม และในตัวเอง กับผมคฑา ชินบัญชร สวัสดีครับ